โอเคนะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยู่กับเกม Clash of Clans นะครับก็ จะมาสอนหลักสูตรการปล้นกันนะครับ ที่ผมใช้นะ โอเคนะครับ ก็เซตที่ผมใช้นะ ก็ มียักษ์20นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ ยักษ์20มีพ่อมด16ที่เหลือก็เป็นบาบาเลียนกับธนูนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอเสร็จก่อนนะครับ แคนที่ผมอยู่กันนี่ก็คือไม่ใช่แคนไทยนะ เป็นแคนต่างชาติ แคนประเทศอะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แคนไทยอะครับ โอเค ผมว่าแค่นี้แหละ มีแค่นี้ก็ตีแค่นี้แหละครับ อันนี้มันก็ตีได้นะแต่ผมว่ามันยังน้อยอยู่อะ หลังนี้แหละครับ หลังนี้ไม่ค่อยมีเงิน อยากได้เงินเยอะๆมากกว่า หลังเมื่อกี้น้ำมันเยอะ อันนี้ก็แล้วกัน เป็นบ้านกึ่งร้างนะครับ ปล่อยควีนลงไปยิงเลย ผมว่าก็เอาแค่นี้แหละครับ มีไม่เยอะหรอก เอามาดูอีกสักนิดนึงก็ได้ ก็ปล้นไปเรื่อยๆมีทหารท่านไหนก็ปล้นท่านนั้นครับ อันนี้ก็มาลองเล่นๆไปอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นการทดสอบนะ ถ้าเกิดว่ามีคนชมเยอะก็อาจจะทำเป็น อีกโปรเจกต์หนึ่งก็ได้ครับ ก็มันอยู่ที่คนดูครับ หลังนี้อ่ะ ผมจะตีแค่บ้านอย่างเดียวพอครับ ใช้ความสามารถคลีนไปเลย โอเคครับ แค่นี้ก็พอครับ แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ โอเค ก็ถ้ายังไงชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ ก็นั่นแหละ ก็มาลองเล่นๆให้ดูกันนะครับ โอเค บ้านผมก็เป็นบ้านเลเวล9นะ บ้าน เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ โอเคครับ แต่ปกติเซตที่ผมใช้ ผมจะใช้เซตนี้มากกว่านะ ธนูกับ กอบลิน